ยังมองไม่เห็นเลยนะครับ ยังลืมตาไม่ถนัด ขออนุญาตแชร์ประสบการณ์เรื่องการผ่าตัดต้อหินต้อกระจกหน่อยนะครับ คือ กว่าจะตรวจกว่าจะรู้ว่าเป็นนี่ก็ใช้เวลานานอยู่นะครับ แล้วก็ถ้ารักษาอยู่บ้านเราส่วนใหญ่ก็จะมีแต่หยอดตาเนาะใช้หยอดน้ำยาใช้ยาหยอดตาหยอดตลอด ก็เลยตัดสินใจมารักษาที่กรุงเทพบ้างเนาะ ก็มา3 ครั้งครับมาตรวจมาอะไรแล้วก็ สุดท้ายคุณหมอก็บอกจะผ่าตัดเนาะ ก็โอเคครับก็ผ่าตัด ก่อนผ่าตัดนี่ก็จะมีการซ้อมด้วยนะครับซ้อมคลุมผ้านะครับ ปิดตานอนนิ่ง1 ชั่วโมงเนาะ พอถึงเวลาผ่าตัดจริงก็ ประมาณนั้นนะนัดคุณหมอนัดประมาณ 4:30 นะครับ ก็ไปถึงราว 4 โมงนะครับ เรียกเข้าไปเตรียมตัวประมาณ 4:30 นะครับไปนอนสัก1 ชั่วโมงนะครับ นอน ไปตรวจนั่นตรวจนี่นะครับประมาณ1 ชั่วโมงจริงครับเข้าห้องผ่าตัดจริงก็ประมาณ 5:37นะครับเห็นนาฬิกานะครับเห็นนาฬิกาหน้าห้องผ่าตัด ผ่าตัดราว23 นาทีนะครับเพราะตอนออกจากห้องผ่าตัดได้ประมาณ ได้ยินเพลงชาติพอดีนะครับ เคารพธงชาติพอดี ก็มานอนแป๊บหนึ่งแล้วก็ ออกมานั่นนี่นะครับ จ่ายค่ารักษาพยาบาล ได้ยงได้ยานะครับ ก็ได้ยาเยอะอยู่ครับมียาคลายเครียดนะครับป้องกันการนอนไม่หลับนะครับก็ให้กินได้นะครับแต่ผมไม่ได้กินเนาะ มียาแก้ปวดนะครับ กินเวลาปวดผมก็กินเม็ดนึงครับไม่ได้กินเวลาปวดหรอก กินเผื่อไว้เพราะว่าเผื่อ ฤทธิ์ยาชาเผื่ออะไรมันหมดก็จะได้ไม่ปวดนะครับซึ่งก็ได้ผลอยู่นะครับไม่ปวด นอกนั้นก็มียาป้ายยาทายาหยอดเนาะซึ่งยังไม่ได้ใช้นะครับ ส่วนวันนี้จะไปเปิดแผลสักนิดนึงนะครับเดี๋ยวคุณหมอนัดเปิดแผลประมาณ 9:30 ครับต้องไปพบคุณหมออีกนะครับ ก็หลังผ่าตัดก็มีข้อห้ามหลายอย่างเนาะ อย่างนอนก็ให้นอนหงายนะครับ ผมก็มีตะแคงข้างบ้างนะครับแต่ว่าก็ตะแคงยังไงก็หน้าก็ยังตรงและมองเพียงเพดานเสมอนะครับ หลังจากนั้นก็จะมีห้ามออกกำลังกายนะครับนี่เป็นข้อห้ามภายใน1 เดือนนะครับห้ามออกกำลังกาย ห้ามยกของหนักห้ามทำงานหนักเนาะ ห้ามเบ่งนะครับ ไอจามเข้าห้องน้ำอะไรนี่ห้ามเบ่งเนาะ แล้วก็ห้ามควันฝุ่นอะไรเข้าตานะครับ น้ำเข้าตานะครับห้ามในเดือนนึงเนี่ยห้ามสระผมนะครับถ้าสระก็ต้องไปนอนสระแล้วก็ให้มีคนขยี้ให้นะครับกลัวน้ำเข้าตาเนาะ ห้ามเหงื่อออกเยอะนะครับเดี๋ยวน้ำจะเข้าตาเนาะ ก็ชาบูหมูกระทะนี่อาจจะต้องงดก่อน เพราะว่าควันฝุ่นอะไรมันจะเข้าตาเนาะ ก็ประมาณนี้ครับ ข้อห้ามเยอะอยู่นะครับ โดยเฉพาะห้ามออกกำลังกาย ห้ามทำงานหนักเนี่ยอาจจะต้อง โอ้ นะครับ เดือนหนึ่งเนี่ยต้องใช้เวลาในการฟื้นตัวเยอะพอสมควรนะครับ เดี๋ยววันนี้ก็กินน้ำนะครับ ก็กินกาแฟแล้วก็กินไข่ลวกแล้วก็เดี๋ยวสักสายๆก็จะไปหาคุณหมอเนาะ ลืมตายังไม่ถนัดนะครับ ใครที่ส่งข้อความส่ง Line ส่ง SMS Messenger ทาง Facebook ทางอะไรก็ยังไม่ได้ตอบนะครับ ไม่ได้อ่านนะครับ อาจจะกดดูหรืออาจจะกดสแกนจ่ายเงินจ่ายอะไรไปก็อาจจะเห็นเป็นเปิดอ่านนะครับ ก็ให้รู้ว่ายังไม่ได้อ่านเลยนะครับ เวลาสแกนเงินเวลาอะไรก็ต้องอาศัยช่วยกันดูเนาะ เพราะว่ามันต้องใช้ลายนิ้วมือเนาะ โอเคนะครับ ฝากติดตามให้กำลังใจด้วยนะครับ เดี๋ยวไปหาหมอแล้วก็เห็นว่าอาทิตย์หนึ่งจะนัดอีกทีนะครับ แล้วก็หลังจากเดือนนึงก็จะนัดอีกทีนะครับ หลังจากนั้นก็เดี๋ยวจะคุยให้ฟังอีกว่าเป็นยังไงเนาะ ขอบคุณมากครับ ขอบคุณทุกกำลังใจ ฝากติดตามด้วยนะครับ แล้วก็รับประสบการณ์ดีๆไปด้วยกันนะครับ สวัสดีครับ